ครับทุกคน วันนี้ผมมาอยู่ใต้ต้นอะไรเอ่ย ว้าวว้าวอันนี้เป็นต้นฝรั่งนะครับ รับชมกันได้เลยครับ ต้นฝรั่งนะครับ ว้าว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 ใบฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งครับ ต้นฝรั่งต้นนี้ต้นใหญ่มากครับ ผมนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเขามีลูกหรือเปล่า ครับ ผมนี่ครับ ว้าวว้าวอุ้ยต้นใหญ่มากครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ว้าวว้าวลูกอยู่นี่ครับ อันนี้ลูกฝรั่งนะครับ นี่ครับนี่ครับกำลังออกลูกเลยนะครับ ลูกฝรั่งนะครับ ครับ ผมนี่กำลัง กำลังจะนี่เป็นลูกเล็กนะครับกำลังจะออกนะครับ แต่นี่ออกมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังเล็กอยู่นะครับ นี่ลูกฝรั่งครับ ครับ ผมนี่ต้นฝรั่งนะครับ ต้นฝรั่งใบฝรั่งนะครับ ว้าวว้าวว้าวต้นใหญ่มากนะครับเนี่ยครับ ข้างบนก็มีลูกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสายพันธุ์อะไรนะครับ แต่ว่าใหญ่จริงๆครับต้นเนี้ย นี่ครับนี่ครับกำลังจะเริ่มออกลูกเยอะเลยนะครับครับ ครับผม ว้าวสุดยอดไปเลยครับ นะครับต้นฝรั่งใบฝรั่งครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ